โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย เห่า
โอ้ โอ้
เอา
โ
ทำไมเสียงนายช่างเหมือนสกูบี้ดูจังเลย นายเป็นใครกัน
ต้องการหรอก ฉันน่ะเหรอ
ใช่แล้วนายนะ
แกยังไงล่ะ
นายก็คือฉันอย่างนั้นเลย
แกไง
มันเป็นไปได้ยังไง แต่เสียงของนายมันไม่เหมือนกับฉันเลยอย่างนั้นน่ะมันเป็นไปได้ยังไง
ในสุดฉันก็ได้ออกมาจากตัวแก
นายกำลังจะบอกว่านายคือหนึ่งเดียวกับฉันอย่างนั้นนะเอาเฮ้ยไปไหนแล้ว
วงไอดอล
อย่าโด เราทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้องนั่นก็คือ
ชิว ชิว
ไอ้เหี้ยตอนนี้บ้านตรงข้ามกูแม่งงงเลยไอ้สัตว์แม่งเอาหมาเข้ามาในหอเปล่า
ดูกินในผู้หญิงครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
หมาเปิดคอนเสิร์ตหมาเปิดคอนเสิร์ต เฮ้ยเหี้ยมึงเป็นแพนด้ามึงเก่าแล้วเหรอไอ้สัตว์เอ้ย
เฮียเฮียปุ้ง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 
แพนด้าเอาได้ด้วยสัตว์ แพนด้า
เป็นแพนด้าแล้วผมจะกัดไม่ได้เหรอ
มึงคิดว่ากูเป็นแพนด้ามันกูมีสองตัวนะเว้ย
แพนด้าแล้วจะกัดไม่ได้เหรอ
จริง
ปุ้ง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 
เฮ้ย
งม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 
ไอ้ยี่ดูกูจับแดกให้หมดเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยแพนด้าทำเหี้ยเหรอ
จับแดกให้หมดเลย ยี่ไม่เหมือนเม็ดทะเลไอ้เหี้ยแต่ละตัว
ช่วยด้วย
อะไร กูแพนด้าเหรอ
แม่งเหมือนเม่นเลย
เพื่อนในสุดภารกิจเราก็สำเร็จแล้ว
ยาที
เราทำลายคอนเสิร์ตได้เอาไอ้เหี้ยมันเปิดคอนเสิร์ตใหม่ไอ้สัส
ไฟหมดเลย ไฟหมดแล้ว เดี๋ยวผมช่วยเองไอ้เชี่ยมึงไปเดี๋ยวกูช่วยมาก่อนกูหามาตามไม่เจอ
เชื่อ
เอง
นี่คือแมวแท้
เข้ามาเข้ามา อย่าเข้ามา
ๆอ่ะอันนี้คือช่วยใคร
What the hell เห่าเห่าเห่า คูคูเห่า
เฮียมันเปลี่ยนร่างไปตอนนี้มันกลายเป็นตัวอะไรก็
เฮ้ยใครเปิดเฮียเนี่ย
โอ้ไม่หนุกเลยมันอีโวอ่ะมันอีโวอ่ะ
เราเป็นหมาทำไมเราไม่อยู่โวบ้างวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตุ๊กตานี่หว่า ใจเย็น
อ๋อตุ๊กตาตุ๊กตาโอเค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 
ตา
โอเคโอเคตุ๊กตาตุ๊กตา อุ้ย
จิ้งจกปะแต่แมวชอบตกจิ้งจกเนี่ยใช่ไหม
จริงจริง
จิ้งจก
จริงๆแล้วแมวมันก็ชอบไล่จิ้งจกอ่ะเอ้ยแต่มันเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตาไม่ทำ
เออ
ตุ๊กตามันอยู่เฉย
ตุ๊กตาเขาไม่ทำหรอกเนาะ แต่จิ้งจกตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่ค่อยสูสีนะแต่เราแมว เอาแล้วเอาแล้วกัดไม่บอกเลยไม่ขู่ด้วยกัดเลย
จะเอามันปะล่ะ
เลย
จะเอาปะล่ะ เอามันปะล่ะ จะเอามันปะล่ะ เอาปะล่ะ ไอ้เหี้ยไม่ชอบปากไอ้สัส เดี๋ยว มึงจะไปคุยกับเขาทำไมมึงเผ่าเดียวกัน
เอาไอ้เดี๋ยว
อ๋อโอเค
ผิดแล้วผิดแล้วไม่ใช่แล้ว
เอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แบบ
เออถูก
โอ้ยไอ้
ไอพวกมนุษย์มันชอบทำเสียงเลียนแบบสัตว์มันก็อย่างนี้แหละ
โอ้ย